ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງຕາອ້ວນ ເພິ່ນປັບໜ້າດິນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮີ້ຍ ເມື່ອຍກໍພັກເດີ. <laughs> ສະບາຍດີ FC ນະ.
ເອົາ ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນຮອດຈໍມາເລີຍ ຂ້ອຍເຫຼື້ອມຕາ.
ເຫັນບໍ່?
ສະບາຍດີ FC ຈ້າ.
ມື້ນີ້ກະໜ້າກໍຊິໄປເຮືອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປເຮັດທີ່ມັນຍັງຄ້າງຄາຢູ່ ເສົາໃຫ້ມັນແລ້ວມື້ນີ້ ບໍ່ມື້ນີ້ກໍມື້ອື່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຄຽງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕາອ້ນເພິ່ນໃຫ້ ຊື້ມາໃຫ້ເຮືອນແມ່ຍ່າ ເມືອເຮັດຊອຍຊີ້ນຊອຍຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ຕອນນີ້ກະກະໜ້າເພິ່ນມາແຕ່ພຸ້ນກໍໄດ້ຊື້ຄຽງມາໃຫ້
ເພິ່ນມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ລູກສະໃພ້ເຈົ້າລະຊື້ໃຫ້.
ເອີ ຂອບໃຈນຳຕາອ້ນເດີ ຕາອ້ນກະໜ້າ.
ແມ່ນ
ທັງເຮັດນັ້ນແຫຼະ ເຮືອນຄົວ ບ່ອນເຮັດເຕົາເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ. ເພິ່ນມາເຮັດໃຫ້.
ເຮົາກໍຊິມາສານຕໍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ເຕົາກະ ໂຕນີ້ເຮົາວາງຂັ້ນຊື່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ປູນເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາຊິເອົາຊາຍລົງ ເຮົາຊິປະໄວ້ຊື່ ເອົາຊາຍລົງແລ້ວກະຊິເທພີ່ນ້ອງ ເທທັບເທິງນີ້ແຫຼະ ແບບຂອງຕາອ້ນ ໝົດດຽວກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຂັ້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ເຮົາຊິຕັກຊາຍໃສ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຂຸມ ໃສ່ແລ້ວເຮົາຊິເທທັບໜ້າມັນ. ນີ້ກໍເອົາຊາຍລົງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫຼັກກັນນີ້ຊິສານເຫຼັກໃສ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຫຼັກກໍຊິສານໃສ່ປະມານນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຕົວນີ້ມັນກໍຊິຄ້ຳປູນຄືກັນ ຄ້ຳພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນບລັອກເດ້. ທີ່ເສົາເດີພີ່ນ້ອງ ງ່າຍໆ ຊ່າງເດັ່ນເພິ່ນກໍມາຊ່ອຍພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ຊ່ອຍສົມປູນໃຫ້ໜຶ່ງ. <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິມາມັດເຫຼັກເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ສີ່ໂຕນີ້ບໍ່? ສອງໂຕນີ້.
ເອີ ສ່ຳນີ້ລະ. ຄວາມຮັບປະກັນ ເພາະວ່າມັນລຸມັນຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ມັດຊື່ໆເດີ.
ບໍ່ມີແນວກິ້ວບໍ່?
ຫື? ຢູ່ລົງມາຢູ່ລົງ.
ดีงามนะสูงเนาะ
มือกระหน้ากระทำขี้มันจะพี่น้อง
<laughs> เสริมครีม
ยานดูนะ
เราตรวจกาก็ห่อนทรายมาให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นก็สมเองบ่กินหรือสร้างดินสมให้บ่ สมเลยบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยสมเลยก็ได้
บ่ได้เอาหินใส่บ่
เอายินโห้ยตอนหลังยินโห้ยทีหลังก็ได้ สมเลย
สุขภาพประจำที่กันพี่น้อง แข็งกว่ากันนะ
โอเค อ้าวกาหน้าบ่ได้นะบ่ บ่ได้สาบบ่
สาบทีหลัง
แล้วเนาะ สาบตำลังพี่น้องเบิ่งคือง่ายเลยพี่น้องประเทศแล้วก็ยากยากเลย เป็นมือ
สมรถปูน สมสมปูนก่อนแล้วสิมาใส่ข้าง ก็เปิดผสมปูนพี่น้องเลย เปลี่ยนสร้างและสร้างเด่นไปเป็นแกงขี้เหล็ก ผลงานของเตาเมื่อนี้ก็สิเป็นรูปเป็นร่างเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเสร็จแบบก่อนพี่น้องอย่างเท แบบจับเหลี่ยมก่อนพี่น้อง
จับเตรียมก่อนพี่น้องเลย ก็ได้ก็พอแล้ว
ที่นี่ปิดคลิปด้วยนะเว้าหยัง ว่าจ้างสร้างก็แพงเลยพี่น้องเป็นเราอยู่ นี่คิดเองนะครับ ดื้อนี่มากได้บ่นะมื้อนี้ กะหน้าเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดเลยพี่น้อง ตกลงเปิดคลิปอยู่บ่นี่ เปิดคลิปก็จะเว้าหยังเนาะ โอ้ย
ถ่ายตอนนี้
ตัดออกเด้อนะเด้อ จักเราเว้าอีหยัง
อันนั้นเนาะคือคุยนะ ได้เนาะ นะ ได้คุยนะ
ผมมานั่งถ่ายแล้วก็มากิน
เลย ชอบแต่ชวน วันถอกแล้วว่า โอ้ย สู้นี่ก็ทีทีคือกันเนาะ โลกผมคือกันรู้สึกนะ เออ
มันก็บ่มานั่งเฝ้านะ มันถอกใครเสือกมานั่งเฝ้า
ยอมโลก สมอง
ไปห้องมันเอาน้ำเลยก็เมือนอนอยู่เพื่อน มันมักจะอยู่
เอามา มา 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 ต้องไปอีกฮะ ไปเบิดบ่ จุกจุกใส่น้ำ
เอาของอาทิตย์อยู่บ่ได้เห็นบ่
บ่เกี่ยวแล้ว ถ้ามึงอยากเว้านะ กูเว้า แต่มึงต้องคิดคำนวณคำเว้าของมึงน่ะ
ขนาดเพิ่นเฮ็ดขอบมันนะบ่น่ะ ขอบระดับปูนบ่ ถ้าเป็นแบบมันเนาะ ยาก
เคยเฮ็ดเป็นแบบต้องมาเป็น ตัดขอบมัน
ไปถอดเอาบ่ซะ
ถอดออกแล้ว
บ่ อันนี้นะ บ่ได้ถอดไป เอ้า บ่มันแตกเลยซะ
บ่แตก
โอ้
ไฟบ่แตก บ่แตก มันค้ำเลย
เ
จาะก็เจาะใหม่ จะถอด
ว่ากูว่าคิดว่า
ตายเลย
แบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ในยูทูบอะนะ นี่มันดังไฟในพื้น เฮ็ดแบบนี้แหละ แคปไว้เท่านั้นเลย
ถอดเลย
ไม่น่า
ตัดตกไป
แต่ทำไม
เบิดพอดีงาม บ่ต่ำพี่น้อง พอดีงามซั่น บาง FC ว่าต่ำโพด พอดีเนาะ
พอดีเด้อซั่นนี่
ขนาดทางที่ดินยังได้พี่น้อง
ก็สลับมือเนี่ย เอามือกูสักคน กูจะมาตัด
เอาหยัง
นี่แหละ
เรือบ่ บ่พอนะ บ่พอ มันต้องมีอยู่ปูนยืนในกระเป๋า
ขึ้นเฮือนกันยังอยู่
เพิ่นที่กันซอยอยู่เนี่ย
น้ำมันสิวิดๆ ใช่ไหม สิบสามเดือน
น้ำบ่
เอาลง อ่ะ เออ วิดๆ ใส่ด้วย
ใส่ระหว่างเนาะ
น้ำล่างของมันเพื่อนเนี่ย
เนี่ย ไอ้บ่น้ำนี่
ใส่รถ ใส่รถ นี่พี่น้อง
ลาวละย่านจับบางนะปึ๊บ แล่นมาเฮือนปั๊บ
เด้อพี่น้องเด้อ
พอเรากวดกินได้ดังกันเลย
ล่างล่าง
ปาดตามบท
ของด่างโอ้มาเบิ่งเนาะ
ก่อยรถก่อย จับคนคู่เมื่ออยู่เมื่อ ก่อยเอาซ้ายเมื่อถึงสอดตัวนั้นนะตัว มันแตก
แต่จะปูนกับทรายอย่างเดียวหินบ่ได้ใส่บ่ มีหินนั่นเนี่ย
มันได้หินยาไหมยาไหมตัวนั้น
ต้นไม้เลยเดียว
นอนดอกเนาะ
อยู่เฮือนบ่ยังได้ปูนน่ะ มันต้องเพิ่มหมดแล้ว ตัวนี้ก็แม่นมันสิสาบนี่เด้บ่ได้
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีแต่น้ำสว่างหน่อยหนึ่ง เฮามาแต่งหน้ามันพี่น้องเอ้ย
สอบพอดีพอเลยครึ่งสอบ
บัดแรกเฮาสิงัดไม้ตัวนี้ออกพี่น้อง แล้วก็ขวาบล็อกตัวนี้ออก ขวัดๆ แล้วเปลือกนี่เป็นวาง เอาขี้เถ้าออกหรือว่าใส่นั่นพี่น้องเอ้ย ใส่พื้นก็ได้ เพราะว่าเตาหน่วยนี้ใส่พื้นได้ หน่วยนี้ใส่แต่ถ่านพี่น้อง ขอพี่ละลาพี่น้องน้องก่อนเนาะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกาน้านะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย